สวัสดีครับ โจฮักนะสารคามมาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้สมุนไพรไปด้วยกัน และเป็นสมุนไพรประเทศเพื่อนบ้านนะท่านผู้ชม อมแล้วโดว้าววันนี้จะเป็นการอัปเดตท่านผู้ชม อมตรงไหนนะครับ ก็คืออมตรงรากของสมุนไพรที่ชื่อว่าเข่าไก๊นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเป็นภาษาทางคือออกสำเนียงนะครับ เป็นภาษาทางประเทศลาวนะท่านผู้ชมเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็มีการฮือฮามากท่านผู้ชมสำหรับที่โจออกคลิปนี้มานะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาอัปเดตว่าใบของเขานะครับเป็นสีอะไรท่านผู้ชม เพราะว่าจริงๆแล้วใบไม้ของคนเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ ตามอาสภาวะนะครับ ถ้าใบอ่อนเป็นอย่างไรใบแก่เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้นะครับเป็นการอัปเดตนะครับว่า ของใบก่อนท่านผู้ชม ส่วนจะตัดรากมาอมแล้วโดเนี่ยนะครับ อมแล้วโดอมแล้วแข็งเนี่ย แข็งจนฮือฮานะครับ อมจนฮือฮาท่านผู้ชม อันนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับโจเอามาปลูกวันนี้นะครับ เขาไก๊สมุนไพรจากประเทศเพื่อนบ้านจากประเทศลาว อมแล้วโดแข็งจนฮือฮาติดตามท่านผู้ชมเราก็จะมีการอัปเดตหลังจากที่เราเอาต้นไม้นะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านมาปลูกนะครับ ที่ชื่อว่าเขาไก๊ท่านผู้ชมเป็นการออกสำเนียงทาง ประเทศลาวนะครับเป็นสำเนียงว่าเขาไกเลยอ่ะ เรามาดูกันว่านะครับ อมแล้วโดแข็งจนฮือฮาท่านผู้ชมโอ้ยว้าวนะครับ อมส่วนที่เป็นราก แต่สำหรับวันนี้โจก็จะได้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับ บอกว่าโอ้ยพี่โจอยู่ในป่าบ้านผมเยอะแยะเลยนะครับ แถวสกลนครแต่ท่านมามาดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าถ้ามีนะขุดมานะครับ แล้วก็มาให้โจได้ไปทำข่าวนะครับ ไปไปทำถ่ายคลิปอ้าวเราก็จะดูนะครับว่า กิ่งเขาเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็คือนะครับเป็นการอัปเดต อันนี้ก็คือ ใบที่อยู่ด้านบนด้านบนของใบนะครับอ่าด้านล่างเป็นยังไงอ่าด้านล่างเป็นสีม่วงท่านผู้ชม อ่าตื่นตาตื่นใจนะครับ ด้านล่างเป็นสีม่วงนะครับ เห็นไหม นะครับ ด้านล่างเป็นสีม่วงเอาซูมสักหน่อยนึงนะครับ อ่าบ้านด้านล่างเป็นสีม่วงเอายอดเป็นยังไงอ่าท่านผู้ชมอันนี้นะอันนี้ก็ยังใบอ่อนอยู่นะครับเขาจะเป็นเนื้อไม้ที่อ่อนมากนะครับ ส่วน อันนี้ก็คือใบเก่านะครับ ตั้งแต่โจที่ถ่ายทำคลิปมาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ใต้ใบนะครับเป็นสีนี้อันนี้คือใบแก่แล้วนะครับ ปลายใบ แหลมนะครับ แหลมแต่นะครับใบอ่อนๆที่ออกมาใหม่ท่านผู้ชม เอาถ้าใครมีต้นไม้ชนิดนี้นะครับ ต้นเขาไกเนี่ยครับอมแล้วโดนะครับ อมส่วนรากแล้วก็น้องชายของเราก็จะดูอ่าเป็นอะไรที่ฮือฮาในประเทศลาว ดูท่านผู้ชมดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยเห็นไหม ใบของเขาเป็นสีม่วงนะครับ อ่าสีม่วงช้ำๆนะครับ สวยงามมากนะครับ โฟกัสอีกอย่างเทคนิคหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ทั้งก้านใบเลยใบจะคู่ขนานกันนะครับ และใบสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าจะไม่มีใบคู่ขนาน แต่ส่วนนี้มันจะคู่ขนานกันนะครับอ่ะ ใบ นะครับเป็นการโชว์ นี่แหละท่านผู้ชมเราก็นะครับได้มาอัปเดตเกี่ยวกับสมุนไพรเขาไกด์นะครับแข็งจนฮือฮา อมแล้วโด ว้าว อมส่วนที่เป็นรากนะครับแต่วันนี้โจจะไม่ได้ขุดรากถอนโคนท่านผู้ชมเพราะว่าได้มาแค่ต้นเดียวนะครับจากอาจารย์สุชาตินะครับที่ได้เอามาปลูกนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีที่มหาสารคามนะครับจากประเทศลาว import เข้าจากมหาสารคามเลยนะครับคือเข้ามาปลูกมาเลี้ยงไว้ที่นี่เลยนะครับเพื่อที่เป็นนะครับสมุนไพร ในด้านการศึกษาต่อไปท่านผู้ชมแข็งจนฮือฮาอมแล้วโดว้าว ชาวงัดนักเลยแล้วครับ